สวัสดีค่ะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานพามาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ที่วัดป่าของเรานะคะ มีงานบวชดูมีนางรำนะคะ นางรำสวยงามเลยนะคะ นางรำของหมู่บ้านหนองบัวของเรานี่แหละค่ะ เป็นแม่บ้านเนาะแม่บ้านบ้านหนองบัวนี่แหละค่ะ เป็นนางรำนะคะ แล้วก็ตามด้วยขบวนนี่มีคนหาบอะไรอะตะกร้าเงินตะกร้าทองนะคะ เป็นขบวนแห่นาคนะคะ แห่นาคตอนนี้ก็ ตั้งขบวนนะคะ ที่สี่แยกโรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะกำลังแห่ไปที่วัดป่าอาเจียงนะคะ ดูขบวนนะคะ ขบวนแบบ มีตีกงตีกลองนะคะ แบบ อะไรอะแบบไทยๆเลยนะคะ ดูนางรำดูนักเต้น <laughs> นักเต้นกลองยาวนะคะ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ อัดเป็นคลิปมาให้ชมกันนะคะ นี่ช้างตามด้วย กลองยาวเดินผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ตามด้วยช้างนะคะ ดูช้าง ช้างงาแม่ควานก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ว่าช้างเชือกไหนเป็นเชือกไหนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดินขบวนกันแบบแต่งชุดหล่อๆกันมาเลยทีเดียวเลยนะคะ นำ พี่ช้างงานะคะ จะเดินนำขบวนเนาะ แล้วก็มีนาคเห็นไหมคะ มีนาคนั่งอยู่นะคะ บนข้างหลังนะคะ บนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะหลังช้างอ่ะ นั่นแหละนะคะ นั่งกับพระนะคะ ก็จะมีนาคนะคะ เหรียญโปรยทาน เราไม่ได้เก็บกับเขานะคะ <laughs> ดูช้างงาเยอะเชียวเลยนะคะ ดู นี่มีนาคหลายองค์เลยนะคะ นาคประมาณกี่องค์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่ามีนาคประมาณกี่องค์นะคะ ตามด้วยช้างน้อยเนี่ยค่ะ ช้างน้อยก็มี ช้างใหญ่มีแล้วก็มีช้างน้อยด้วยนะคะ ดูเอานะคะว่าช้างเชือกไหนเป็นเชือกไหนนะคะ แม่ควานก็ไม่สามารถจะ บอกได้ว่าเชือกนี้ชื่อนี้นะ เชือกนั้นชื่อนั่นนะ อย่างเงี้ยค่ะ แม่ควานก็ไม่ค่อยรู้จักชาวช้างมากเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดินขบวนแบบแต่งชุดกันมาอย่างสวยงามเต็มยศกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาเอาบุญมาแห่นาคด้วยกันนะคะ งานบวชแห่นาคบนหลังช้างนะคะกำลังจะแห่ไปที่บ้าน แห่ไปที่วัดป่าอาเจียงนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆดูช้าง โอ้โห งาแบบ มีแต่ช้างหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ หล่อๆกันทีเดียว ดูชุดนะคะ หวานแหววก็มีนะคะ ดูชุดสีชมพูหวานแหวว สีชมพูหวานแหววก็มีสีทองเหลืองอลามก็มีนะคะ โอ้มีแต่หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวช้างวันนี้นะคะ มาเดินขบวนแห่นาคด้วยกันนะคะ วันนี้มาเอาบุญด้วยกันนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ขบวนยังมีมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายให้ดูจนสุดขบวนเลยนะคะ ว่ามีช้างเยอะแค่ไหนนะคะ ที่มาร่วมขบวนแห่นาคในวันนี้นะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมนะคะดูแบบนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้ก็โอเคนะคะ อาจจะได้ลงคลิปช้าหน่อยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่ควานก็ไม่รู้จะแยกตัวยังไงนะคะ ก็อยากให้ ผู้ใหญ่ใจดีแม่ๆได้ดูนะคะ การแห่นาคเนาะอาจจะได้ดูไลฟ์สดจากหลายๆช่องแล้วก็ แวะมาดูนะคะ การอัดคลิปของเราบ้างนะคะแม่ๆขา รถติด ช้างติดนะคะ ไม่ใช่รถติดค่ะช้างติด <laughs> ต่อแถวกันนะคะ รอกันดู เนาะ วันนี้นะคะดีหน่อยนะคะที่ว่า บรรยากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ มีแดดนะคะ แต่ว่าลมหนาวอะค่ะ คล้ายๆแบบลมหนาวเนาะก็เลยไม่ร้อนนะคะ ช้างจะไม่หงุดหงิดแน่นอนนะคะ วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยนะคะ โอ้โหกลองยาวก็แบบ มวนอิหลีเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเต้นหน้าห้าน ไม่ได้ไปเต้นหน้ากองยาวกับเขานะคะนี่ภารกิจเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ <laughs> โอ้ชุดหวานแหววเชียว ยังไม่หมดนะคะ ยังมากันเรื่อยๆนะคะ เดินตามดากกันมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> เชือกไหนเป็นเชือกไหนก็ดูกันเอาเองนะคะ ดูกันเอาเองจ้า แม่ควานไม่รู้เลยว่าเชือกไหนเชือกอะไรนะคะ จำได้ถ้าพี่โมเมมาเดินก็จะจำได้แต่พี่โมเมนั่นแหละค่ะ <laughs> จำได้เพราะอะไรรู้ไหมคะจำได้เพราะว่าควานนะคะ เห็นคุณลุงก็รู้เลยว่า โอ้โมเมมาด้วย แต่งานนี้น้องเม อาจจะไม่ได้มาแห่ที่นี่ด้วยนะคะ แต่ตอนไปที่บ้านตากลางนะคะ วันนี้แม่ควานก็เห็นน้องเมย์ร่วมขบวนมาอยู่นะคะ จากบ้านตากลางนะคะ แต่ขบวนนี้ไม่เห็นน้องเมย์นะคะ น้องเมย์คงไม่ได้มานะคะ นักแสดงเนาะนางน่าจะไปแสดงนะคะ ดูสีฟ้าก็มี โอ้โห หลากหลายสีกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวช้างของเรา สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลย ดูนะคะ โอ้ เชือกนี้อ้วนมากเลยนะคะ น้องอ้วน ชื่ออะไรเนาะเชือกนี้ เชือกนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าชื่ออะไร <laughs> อยู่หมู่บ้านช้างแต่ไม่รู้ว่าช้างชื่ออะไรนะคะ โอ้ย เยอะนะคะ เยอะเลย ดู เดินตามกันต้อยๆเลยนะคะ ก็อัดเป็นคลิปนะคะ สั้นๆตามเคยนะคะ มาให้รับชมนะคะ สวยหล่อนะคะ สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะดู มีทั้งแขก มีทั้งพ่อนาคแม่นาคนะคะ ขึ้นขี่หลังช้างนะคะ ใครมาหมู่บ้านช้างแล้วไม่ได้ขี่หลังช้างเนี่ย เท่ากับว่ามาไม่ถึงหมู่บ้านช้างนะคะ <laughs> นั่งช้างชมหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านรอบนอกของเรา หมู่บ้านหนองบัวนะคะ หมู่บ้านท่องเที่ยวนะคะ ตรงที่แม่ควานยืนอยู่ก็เป็นโฮมสเตย์นะคะ โฮมสเตย์ของเฒ่าแก่ช้างของแม่ควานเองนี่แหละค่ะ เจ้าของของแม่วงเดือนน้องอ้วนเหลือนี่แหละค่ะ เขาเปิดโฮมสเตย์นะคะ แม่แม่ท่านไหนนะคะ ผู้ใหญ่ท่านไหนที่อยากจะมาพักนะคะ มาเที่ยวหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วจะอยากได้ที่พักนะคะ ก็มาพักที่บุญเหลือนะคะ โฮมสเตย์บุญเหลือได้นะคะ เป็นโฮมสเตย์นะคะ มีอาหารให้นะคะ มีที่พักนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะถ้าไม่มีเบอร์ก็แชทเข้ามานะคะ แชทมาถามแม่ควานได้เลยนะคะ แม่ควานมีปักID LINE ไว้นะคะ แล้วก็ เพจ Facebook ก็มีนะคะ คอมเมนต์ แชทนะคะ แชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ บรรยากาศเป็นกันเองมากเลยนะคะ อยากให้มาเที่ยวชมนะคะ หมู่บ้านช้างนะคะ หมดหรือยังเนาะ สิ้นสุดหรือยังเนาะขบวนช้างนี่ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพังแม่วงเดือนด้วยนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะจำชื่อให้แม่นนะคะ พังแม่วงเดือนนะคะ เป็นชื่อใหม่ของเรานะคะ ยังไงแม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปด้วยช้างน้อยเชือกนี้ละกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะน่ารักเชียว
สิ้นสุด กระบวนแล้วครับ